บทที่ 10 เพื่อนรู้ใจ รู้จักคำนำเรื่อง ปาก ปาก ข้าว ข้าว แขน แขน คอก คอก ป้อน ป้อน จะ จะ สิ สิ เช้า เช้า ส่าย ส่าย ดึง ดึง โยก โยก นัก นัก ยัง ยัง ดัน ดัน เค็ม เค็ม รถ รถ เปิด เปิด ส่วน ส่วน ไกล ไกล ไหน ไหน หลับ หลับ ภูเขา ภูเขา ร่างกาย ร่างกาย แข็งแรง แข็งแรง ดูดน้ำ ดูดน้ำ ดูดดิน ดูดดิน นอนตะแคง นอนตะแคง รู้ใจ รู้ใจ กระพือ กระพือ ข้างหน้า ข้างหน้า เนินดิน เนินดิน อร่อย อร่อย ชักช้า ชักช้า ดินโป่ง ดินโป่ง ประโยชน์ ประโยชน์